เตาเผาถ่านนะครับเพราะว่าทำแล้วเนี่ยเราก็ทดลองเผากว่าจะได้ถ่านมาได้ <laughs> ทีนี้พอว่าได้มาแล้วเนี่ยครับผมก็เกิดความสงสัยว่าในเตาเนี่ยมันมีอะไรที่ว่าเราเอามาใช้ได้เลยมั้งอย่างเช่นว่าอันแรกก็คือว่าขี้เถ้านะครับขี้เถ้าที่ว่า มันขี้เถ้าที่มันปลกๆขี้เถ้าแบบนี้ครับอันนี้เราไปทำปุ๋ยครับไปไปผสมกองปุ๋ยมันจะช่วย อ่าฆ่าเชื้อรา ไอ้กับกองปุ๋ยแล้วก็เปลี่ยนเป็นปุ๋ยกันครับซึ่งไอ้นี่ขี้เถ้าข้าวขี้เถ้าชุกเราขี้เถ้าสามลูน้ำริบลิตรมากกว่าช่วงอาทิตย์แล้วก็ไปทำน้ำยาล้างจานเนี่ยครับที่ว่าทำเป็นน้ำยาล้างจานได้แล้ว ครับไม่ใช่อันไหนเลยอันนี้แล้วก็อย่างใจไอ้ที่พวกเทตันอ่าเทตันที่ในเตาเอ่อจึงจึงเลือใจเนี่ยครับเราไปบดมาบดแล้วก็มาทำเป็นถ่านอัดแท่งเนี่ยครับจากก้องที่ว่าเราอีถุมแล้วเนี่ยใจไม่ไม่รู้ใจได้เดียวครับใจยังเหลามันจุดไกวติดยากเอาไปใช้เตาครับก็เลยมาอัดแท่งพอว่าเราอัดเป็นแท่งเร็ดแบบนี้ครับกิโลหนึ่งสามสิบกว่าบาทแล้วก็ยังได้พวกต้านพ่นไม้ต้านพ่นไม้พวกนี้ก็เอาไปทำเป็นถ่านดูดกลิ่นได้แบบนี้ครับอันนี้เป็นโลก อ่าหน่อยหน้ามันก็ยังเนี่ยคงสภาพเดิมอยู่วันนี้
ครับมีอะไรมังมังคุดไหมนน
ครับ อ่า อ่าครับอันนี้ก็เป็นมังคุดครับพวกนี้ลูกมังคุดที่มันล้นๆนะครับ อ่าทีนี้พอว่าเป้า ไปทำเป็นถ่านดูดกลิ่นเนี่ยครับมันแตกต่างกันก็คือว่า อ่าตรงเป้าไอ้เป็นถ่านที่ อ่า จ่ายความร้อนสูงกับไอ้เป็นถ่านอ่าชาโคลนะครับอ่าเนี่ย มันจะมีรูปรุ่นหมากกับดูดซับ พวกกลิ่นได้ได้ดีนะครับ ถ้าเป็นเตาธรรมดาเนี่ยครับกว่ามันจะไม่ป้านนะครับแต่ว่า ถ้าเผาเผากับเตา เตาเตาเตาที่เผาแบบอบนะครับมันกว่ามันจะป้านได้เพราะมัน มีความร้อนสูง มันจะไหลเอาความชื้น มันดินมันท่าที่อยู่ในถ่านนี่ออกหมด กว่าสามารถป้านได้นะครับ แล้วก็พวกถ่านพวกเนี้ยครับอย่างเอาไปใช้ เป็น ถ่านปรับปรุงบำรุงดินได้ได้ด้วยนะครับอย่างเช่นว่า สารเคมีที่มันตกในดินแบบนี้เราก็ทำเอาถ่านเนี้ยไปใช้ก็บอกว่ามันจะดูดซับเอา สารเคมีเข้าไปอยู่ในในรูปพลุนของก้อนถ่านนะครับอย่างเช่นว่า ถ่านขวดเนี้ยครับ มันเป็นอืม ผมทำให้เป็นเม็ดอ่ามันเต่าๆกันกับโดยการเดียวว่าโคลงใจตาข่ายตรงชันนะครับแล้วก็ได้เป็นก้อนเต่าๆกันซึ่งก็ก็ไปทำเป็นถ่านกรองน้ำซึ่งถ่านกรองน้ำนี่กับ อ่ ก็ขายกัน กิโลหนึ่งกัน เก้าสิบห้าบาทถึงร้อยยี่สิบบาท อ่าก็มันมีตามตามไส้เล็กไส้ใหญ่นะครับตามเป็น เป็นไส้มันมีเล็กกลางแล้วก็ใหญ่ใหญ่ก็ขนาดอ่าตะไคร้หนึ่งเซนที่ว่าไอ้มันลงนะครับถึงก็จ่ายสามจัน สามจันเนี่ยเออพาไปกรองน้ำมันนะครับ ซึ่งไอ้ต้านเนี่ยจากอ่าโลหนึ่งเราเคยขายได้โลหนึ่งสิบกว่าบาทนะครับ อ่าสิบบาทสิบ สิบห้าบาทสิบสี่บาทสิบห้าบาทแต่ว่าพอไปทำมันเนี่ยครับพอไปแปรรูปนิดเดียวเนี่ยครับ ก็ซื้อกันเนี่ยเก้าสิบบาทตึงเออเก้าสิบห้าบาทตึง ร้อยยี่ร้อยสามเลยครับ
ตัวนี้ครับถ้าเป็นตัวไกลตัวอีกนิดนึงครับผมเติมให้ว่าเป็นระหว่างถ่านบริสุทธิ์กับถ่านตัวไปนะครับ ปัจจัยสำคัญก็คือว่า มันเนี่ยจะช่วยในเรื่องของนึ่งแรงไฟ ตัวถ่านบริสุทธิ์ที่เทศแล้วไฟติดเนี่ยครับที่มันนำมันดินมันท่านะครับยางไม้ครับทุกเผาไปเกลียงฉะนั้นเนี่ยมันจะให้ความร้อนเนี่ยสูงว่าเวลาเราใช้ในการอุ้มต้มนะครับเนี่ยสองครับนอกจากความร้อนที่สูงว่าแล้วเนี่ยระยะเวลาในการจุดติดเนี่ยในการใช้เนี่ยมันจะนานกว่า นะครับนี่ก็คือคุณสมบัติที่แตกต่างกันและถ้าในเชิงธุรกิจครับ เราสามารถที่จะแยกก้อนถ่านนี้เนี่ยสมมุติว่าถ่านบริสุทธิ์เนี่ยเราแยกขายมันจะเพิ่มนะครับมูลค่าให้กิโลละสาม สามบาทถึงห้าบาทแล้วเพราะถ้าปกติเนี่ยเราโลสิบบาทเนี่ยเราสามารถขายถ่านบริสุทธิ์เนี่ยที่เราแยกแล้วเนี่ยครับ ต่างหมดเนี่ยมันจะได้ถึงสิบสามถึงสิบห้า บาทต่อกิโลแบบนี้ครับเราสามารถที่จะแยกได้เกษตรกรเก๋เก๋เข้าใจลักลักการทำงานตรงนี้ครับตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยครับก็เพิ่มมูลค่าของตัวถ่านได้แล้ว นี่คือเรื่องนึงในส่วนต่างๆที่พอได้อธิบายไปว่าอาขี้เถ้าเอาไปขยายพ้นเป็นอะไรเป็นอะไรนะครับก็ได้ขยายพ้นออกมาเป็นเป็นเงินเป็นทองเป็นรายได้ได้หมดอ่ะกุหลาบดำเนี่ยครับ <laughs> กุหลาบท่านท่านกุหลาบ เนี่ยครับมันเป็นดอกกุหลาบเนี่ยครับที่เผาออกมาเป็นถ่าน จริงๆแล้วตัวเนี้ยเราแทบจะไม่เชื่อครับถ้าเราไม่ไม่ไม่ทำเองเนี่ยถ้าถ้าเผื่อนมาบอกเราว่ากุหลาบเนี่ยเพราะว่าเป็นถ่านได้เนี่ยกุหลาบน่าจะเป็นเถานะครับแต่วันนี้เนี่ยเทคโนโลยีตัวเนี้ยมันทำให้สามารถที่จะเอาตัวเนี้ยกุหลาบดอกเนี้ยครับไปไปใส่กล่องช่วยๆนะครับมีมูลค่าค่ายเป็นดอกที่มันมันไม่มีมูลค่าแล้วเนี่ยไอ้กลายเป็นยี่สิบสามสิบสี่สิบถ้ามันไปตั้งอยู่ในห้องน้ำของโรงแรมมันจะมีค่าเท่าไหร่วันนี้ครับตีตังกล้องท่านไล่ๆตัวเนี่ยครับพี่ครับมันตั้งอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้ตรงนี้แต่ถ้าเปลี่ยนจากตีตังตรงนี้ครับไปอยู่ในโรงแรมไปอยู่ในตลาดไปอยู่ในอาที่ที่ที่อ่าเขาให้บริการต่างๆครับที่มันชุ่งว่านี่เนี่ยรับรองว่ามูลค่าพวกนี้มันมันเยอะขึ้นมากๆเลยครับตะเกียบที่ไม่ใช้แล้วที่ทิ้งตะเกียบก๋วยเตี๋ยวอะครับ อ่าตะเกียบไม้ไผ่อะพี่เห็นไหมวันนี้มันเป็นด้านเชื้อเพลิงแต่มันอยู่ที่นี่ครับแต่ถ้ามันเกิดว่าเป็นที่ที่ไปอะไรเขาเรียกว่าไปชงกาแฟอะครับเออไปคนกาแฟเนี่ยมันจะเพิ่มมูลค่าไหมผมเคยคิดที่จะเอาเอาไม้ไผ่อะครับมาทำเป็นช้อนแล้วเอาไปเผาแล้วเอาช้อนนั้นแหละครับไปชงกาแฟมันจะอัพกาแฟแก้วนั้นขึ้นไปได้แล้วเพราะว่าถ่านมันมีคุณสมบัติดูดซับอ่าเรื่องของสารพิษอ่าสารเคมีใช่ครับซึ่งทีหลังพอเราอ่ามีมีคอนเทนต์แบบเนี้ยว่าเออเรามีมีช้อนถ่านนะอ่าจากแก้วหนึ่งสิบบาทกลายเป็นสิบห้าบาทเป็นสิบเก้าบาทหรืออะไรพวกเนี้ยครับผมคิดว่ามันยังต่อยอดได้เยอะมากๆในในการเพิ่มมูลค่าของถ่านพวกเนี้ยครับวันนี้เราเผาสดๆนะพี่มันเลยออกมาเป็นแบบนี้แต่ถ้าวันนี้หมายไผ่ตอนเนี้ยครับไผ่ถ่านเนี่ย เราทำให้มันเป็นเจกันเราแกะสลักก่อนแล้วก็ไปเผามันจะเกิดอะไรขึ้นครับมันจะเกิดมูลค่าที่เลือกว่าตัวนี้แกตัดมาทำเป็นเจกันถ่าน ใช่ไหมครับเจกันถ่านเนี่ยครับถ้าถ้ามีมือแกะสลักดีๆแกะไอเซ็ตแล้วเอาไปเผามันจะเกิดอะไรขึ้นครับเกิดงานเกิดอาชีพเกิดรายได้ถ้าเกิดไปเจอกับงานสิ้นดีๆนะครับฝีมือหนักสิ้นดีๆก็จะเพิ่มได้ไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะครับวันนี้เนี่ยฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของถ่านเนี่ยอย่าง อย่างไปได้ไกลในทักษะหรือว่าในในความชำนาญเพียงแค่ระดับชุมชนเนี่ยเรายังต่อยอดได้เยอะครับพี่เนาะนะครับเดี๋ยวเราจะได้ไปดูข้างล่างกันแล้วนะพี่นะ
ดูคอนเทนต์แบบเต็มๆ กดลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยครับ ชมคลิปจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel ช่อง P Space พื้นที่เล็กๆ และอย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ Facebook Page P Space พื้นที่เล็กๆ ด้วยนะครับ